ต้องดูแลน้อง ผมอยู่กับยายไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็คือฐานะทางบ้านแย่ พ่อก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพไปเป็นผู้รับเหมาทำงานก่อสร้าง
ครับ คือเดิมทีแล้วพ่อแม่เราเนี่ยเป็นคนที่โคราช
ใช่ครับ
ทั้งสองคนเลยป่ะ
ครับผม
อืมครับ
แล้วทีนี้ผมก็เรียนแต่ทีนี้มันแบบผมต่อชกมวยด้วย แต่ก็ชกมวยตามงานวัดก็แก๊กก็แก๊กอะไรเงี้ย
คือเรียนไปด้วย
ครับ
ชกมวยไปด้วย
ก็มันไม่ไม่ใช่แบบมันเป็นการอยากเป็นเฉยๆก็เลยจะไปชกมวยอยากชกมวยแต่ก็ไม่เคยสู้ใครได้
อืมเหมือนเราว่าช่วงที่เราไปเรียนแล้วเจอพวก
ประมาณนั้น ใช่ครับเห็นเห็นเพื่อนแล้วมันเท่
เอ่อเพื่อนๆอยู่ค่ายมวยกัน
ครับ แต่ผมก็
เราก็ไปชะเง้อดูอย่างนี้
จะเงยดูอยากจะเป็นอยากอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นแต่ก็ไปต่อยกับคนเป็นแรก ๆ เลยนะ
ครับ
ได้ค่าตัวสี่สิบบาท
ตอนนั้นอายุอะไร
อายุประมาณสักสิบสามมั้งแล้วทีเนี้ยพอผมผมเป็นผมก็เกเรตั้งแต่เด็ก
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
พ่อ